วันนี้เรามาดูกันเรื่องความรักนะคะของคนแต่ละวันภายในเดือนนี้ความรักของเราจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เรามาดูกันนะคะว่าความรักของหนูภายในเดือนนี้จะเป็นยังไงสำหรับใครที่มีคู่นะคะตอนนี้ความรักก็มีแต่ปัญหาไม่เข้าใจกันงอนกันน้อยใจกันนะคะและเลือกที่จะไม่พูดคุยกันนะคะทางแก้ไขคือบางครั้งเราไม่ต้องรอให้เขาพูดเราพูดบ้างเพราะหนูไม่เคยเคลียร์กันจริงๆจังๆในเวลาที่สมควรหนูจะเคลียร์กันต่อเมื่อเวลาทะเลาะกันไม่เอาลูกไปอารมณ์เหมือนแบบไปเที่ยวกันไปกินอะไรดีๆแล้วคุยกันว่าเราต้องการอะไรเขาต้องการอะไรเพราะว่าด้วยการที่หนูเป็นคนที่ไม่พูดฉันไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใจจริงๆแล้วก็อยากคุยอยากพูดนะคะส่วนที่คนโสดนะคะดีใจด้วยนะลูกเดือนนี้เป็นเดือนแห่งหนูเป็นดอกดอกไม้แรกแย้มกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวคนมาจีบกันหัวปักหัวปั๊มเลยแต่ก็ข้อควรระวังของคนที่ยังไม่มีคู่หนึ่ง อย่าไว้ใจมากเกินไปเช็คให้ดีก่อนว่ามีของมีเจ้าของไหมนะคะถ้ามีแม่แนะนำว่า รักตัวเองเลือกคนที่เป็นของเราเลือกคนที่เราสามารถเดินจูงมือไปไหนก็ได้โดยที่ไม่อายใครนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ความรักของหนูนะคะใครที่อ้อนวอนรอคอยคนรักเก่ากลับมายินดีด้วยนะคะหรือแฟนอยู่ทางไกล หรือใดๆก็ตามหนูมีเกณฑ์ที่จะได้คนรักเก่ากลับมานะคะหรือได้พบรักจากแดนไกลนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่มีคู่แล้วนะคะให้เสริมความรักด้วยการไปพากันไปทำบุญสวดมนต์ขอพรนะคะเพื่อให้ศีลเสมอกันเพราะตอนนี้มันเป็นลักษณะของหนูทำอยู่คนเดียวแฟนทำก็จริงแต่เหมือนกับว่าอ่ะตามใจเราเลยทำตามๆเรานะคะอยากให้ ขอพรนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะเวลาหนูทำบุญหรือขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูเคารพบูชาให้หนูพูดเลยว่า ลูกขอให้ลูกมีคู่ครองที่ศีลเสมอกันบารมีเสมอกันลูกขออนุญาตมีคู่ครองมีครอบครัวมีบุตรบริวารที่สมบูรณ์มีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีคนรักที่ศีลเสมอกันบารมีเสมอกันนะลูกหนูต้องขออนุญาตมีคู่ก่อนนะลูกแล้วเวลาเราขอพร เรื่องคนรักอย่าลืมนะลูกเราต้องขออนุญาตก่อนและขอคนที่ศีลเสมอกันบารมีเสมอกันมันก็จะอยู่กันไปยืดยาวแต่สำหรับใครหลายๆคนที่ยังวนเวียนกับมือที่สาม ทำไมเจอแต่มือที่สามเมื่อรักใครแล้วปุ๊บเราจะไม่ได้รับความรักกลับแต่ตอนที่เรายังไม่รักอู้วิ่งตามเราจังเลยนะคะสำหรับคนวันอังคารแม่แนะนำให้เช็คตัวเองนิดนึงว่าหนูมีไฝในที่ลับไหมหนูมีไฝเกี่ยวกับบ่วงพันธนาการไหมไฝที่แมงวันปานที่อยู่ในที่ลับนะคะหรือใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในความรักไม่มั่นใจในตัวเองแม่แนะนำมาทำอีกอย่างนึงคือ อัคนีตัวหอมนะลูกมาดึงเสน่ห์ให้ตัวเองมาสร้างความเป็นตัวตนมาสร้าง ให้เขารักเราด้วยตัวเรา นะคะสำหรับคนวันอังคารสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะหนูเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในความรักโหยหาความรักรักใครรักจริง แต่ว่าสิ่งที่ได้รับไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่กับความรักนะคะหนูเป็นคนที่ ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวตั้งแต่วัยเด็ก หนูต้องเป็นคนดูแลครอบครัวเป็นคนที่ต้องเติมเต็มความรักให้คนอื่นแต่รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยได้รับการเติมเต็มเรื่องความรักเลยนะคะแม่เลยมองว่า สำหรับความรักของหนูในช่วงนี้มันเป็นเหมือนหนูให้ รักฉันสิรักฉันสิรักฉันสิเขาก็วิ่งหนูก็วิ่งตามมันเป็นลักษณะของการวิ่งตามอยู่อะ แม่เลยถามว่าเหนื่อยพอหรือยังลูก เหนื่อยพอกับ การที่เราวิ่งตามการให้อภัยการรอคอยว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมารักฉันเดี๋ยวเขาก็จะมีฉันคนเดียว มันเหมือนเป็นการที่หนูหลอกตัวเองมันเป็นการเหมือนหนูเพ้อฝัน หนูเป็นคนที่มีคู่นะลูกหนูเป็นคนที่มีคนรักแต่หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูตอนตอนเนี้ยภาวะของหนูเหมือนหนูคุยคนเดียวทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไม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  นอนเหมือนไม่ได้นอน นอนยังคิดนอนยังฝันสำหรับใครวันพุธที่เกิดภาวะอย่างนี้อยู่นะลูก ถ้าถามแม่หนูจะแก้ยังไงหนูควรทำยังไง สำหรับคนที่เกิดวันพุธแม่อยากให้หนูมาเปิดดวงดูว่าหนูติดอะไรติดตรงไหน นะคะดูที่ไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเออมันใช่มันโดนหนูดูที่ไหนก็ได้เพราะว่าตอนนี้หนูอยู่ในภาวะของการคุยคนเดียว ถ้าทิ้งไปนานๆไม่ไบโพล่าก็ซึมเศร้าเข้าหานะลูกนะคะแม่ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะลูกในเมื่อหนูหาทางออกด้วยตัวเองไม่ได้เราต้องคุยกับใครสักคนเพราะว่า หนูคุยกับใครไม่ได้เลยเรื่องนี้หนูคุยกับใครไม่ได้เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเมื่อไรที่หนูจริงใจกับใครหนูไม่ได้รับสิ่งนั้น นะคะ คุยกับหมอดูก็ได้ลูกมาดูดวงเปิดดวงได้ระบายบ้างลูกอย่าเก็บไว้ เก็บไว้มากๆตอนเนี้ยหนูมีแต่น้ำตา นะคะลูก ก็หาทางออกให้ตัวเองอย่างน้อยได้คุยได้ระบายบ้างเพื่อให้บางสิ่งบางอย่างที่มันอัดอั้นอยู่ในใจหนูตอนเนี้ย ได้ออกมาบ้าง นะคะลูกก็ฝากไปด้วยสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะจ๊ะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสหนูเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาตรงไปตรงมานะคะเป็นคนตรงตรงบางทีตรงเกินไปด้วยซ้ำนะคะเป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกให้ใครเห็นสมมติชอบคนนี้ก็จะบอกโอ๊ยไม่ชอบหรอกอะไรเงี้ยคือเป็นคนมีฟอร์มเป็นคนปากร้ายใจดีถามเรื่องความรักตอนนี้นะคะเรื่องความรักตอนนี้ถามสำหรับคนโสดเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะเป็นคนที่อายุเยอะกว่ามีหน้าที่การงานแต่อาจจะไม่ถูกใจเรานะคะเพราะเราไม่ชอบคนพูดมากคนนี้เขาอาจเป็นคนพูดมากขี้เก๊กอะไรประมาณนี้หนูไม่ชอบคนขี้เก๊กคนอวดรวยอะไรเงี้ยหนูจะได้แนวนั้นหนูสังเกตดิหนูเกลียดสิ่งไหนหนูจะได้สิ่งนั้นเกือบทุกเรื่องนะคะส่วนคนที่มีคู่แล้วให้ระวังเกี่ยวกับมือที่สามหรือตัวเราเองนะคะให้ระวังการถูกเปิดเผย กับใครบางคนหรือความลับอะไรก็ตามที่ตอนนี้หนูปิดไว้ทุกเรื่องนะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรืออะไรที่ปกปิดไว้จะถูกเปิดเผยให้ระวังนะคะให้ระวังอย่าคิดว่าเฮ้ยไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกตั้งนานถ้ารู้ก็รู้ตั้งนานแล้ว วาระและเวลามันใกล้มาถึงแล้วนะลูก นะคะแล้วก็ถ้าหนูคิดว่าเฮ้ยต้องทำยังไงอะไรยังไงแม่แนะนำว่าเปิดดวงหรือดูดวงนะคะส่วนถ้าตอนนี้หนูมีปัญหาอีกเรื่องนึงคือเรื่องงานกับเรื่องเงิน ถ้าสำหรับหนูจะเสริมแม่แนะนำนะลูกถ้ามาทำกับแม่แม่แนะนำอ่ะอัคนีตัวหอมนะคะเรื่องความรักเรื่องชื่อเสียงเรื่องการเงินนะคะอัคนีตัวหอมแต่ว่าถ้าใครที่จะเน้นเรื่องความรักร้อยเปอร์เซ็นต์คือแบบ เย้ายวนยวนใจนะคะพูดอะไรใครเชื่อพูดอะไรใครฟังนะคะแม่แนะนำมนต์ลันจวน มนต์ลันจวนเป็นพิธีกรรมแห่งอักขระโบราณมนต์คาถาขอเสน่ห์ต่อดวงจันทร์ดาวจันทร์นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนมีครูควรมาเสริมเรื่องพวกนี้มันจะยิ่งทำให้หนูดีขึ้นดีขึ้น นะคะหรือถ้าเราไม่แน่ใจหรือเราต้องแก้ไขอะไรยังไงก็อย่างที่บอกแนะนำว่าอ่าเราควรเปิดดวงก่อนว่าเอ้ยมันต้องเป็นยังไงทำยังไงต่อไปนะคะสำหรับคนพฤหัสโดยฐานดวงตอนเนี้ยยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะแต่จะให้ดีหนูต้องเสริมเนาะคนเปิดวันพฤหัสจะเป็นคนมีเซนส์มีครูนะคะเราก็ดูว่าเราครูของเราคือใคร ให้เชื่อเซนส์เราให้เชื่อสิ่งที่เรามี นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ